นั่งดินั่งดิ ไม่นั่งเดี๋ยวก็ตายหรอก take cover take cover เลย กด F อะ
กดไม่ไม่กด
นั่นแหละ
F ไม่ได้กดต้องกดคลิกซ้าย เฮ้ยไอ้ขวาขวา ชึบโอเค
เฮ้ย
ซ้ายซ้ายปลอดภัยขวาเอ้ยขวามีขวามีขาขวามีผีเหรอ
บุกเลยเปล่า
เดี๋ยวก่อนจังใจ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 
เออ ควรควรมึงมึงกูตั้งกูตั้งไอ้ชิบหาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยทำอะไรเดี๋ยวโล
กูไม่ได้ปลาเฮ้ยหรือกูปลาวะ
ควรควรมึงมึงกูตั้งกูตั้งควรควรมึงมึงกูตั้งบุกเลยก็ได้งั้นอะ
เฮ้ย เออได้เดียวได้ลิงมาเยอะเว้ยแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้
ไปโลมันมีไฟไม่น่าระวัง
มาดิ
ไม่น่าใช่ผีแล้วน่าจะเป็นคน
เอ้ยเดี๋ยว เออเออเออ
โอ้โหตกด้วยชิบหายเอา
เออเออ
โลตาย
ป้า ป้า
โลเราไม่ทำมันทำมันทำเอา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 เวอร์ตกได้ด้วยนะเอาเวอร์ตก
อ่ากูตาย
บนพวกเราตกได้ด้วยมอนอะ
เชี่ยโคตรเชี่ยเลยโอ้มันมีจุด save เหรอ
เอ้า
อุ้ยสองตัวสองตัว พร้อมมาพร้อมมา
ก็มันมาแล้วโลก
โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
อย่าเลยอย่า
โอ้ยเฮียตัวนี้ parry เก่ง parry เหรอ parry เหรอเฮียหมาหมูดิหมาหมูดิใครคนเล่นคนเดียววะมาดิ
โอ้ย
เอ้ยเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
ไอหมอนี่มันร้าย
ไม่เอาคือไปทำหมดกันแล้วนะ
ตอนนี้เปิดได้ตอนนี้เปิดได้ คืออะไรวะห้องไฟฟ้า อ้าว ทางเชื่อมเหรอหรือไม่ใช่ เฮ้ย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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
ป้าถอยมาป้าถอยมากันออกประตูออกประตูมา
อุ้ยสามตัวสามตัวเยอะเกิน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  โอ้ยมันทุบทุบตัวเข้ามาเลย
เอ้ย ป้าโอ้โอ้โอ้
เยอะเกินนะบางทีอ่ะ
ไปทางอื่นได้ปะวะ
เฮ้ยล้น ล้นหลังล้นล้นหลังล้นหลังล้นหลัง ล้นหลังล้นหลังมันไม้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 ตัวนึง
เออเฮ้ยมันมาตัวเดียวป้ามันมาหมดเลยป้า
โลโลฮีโร่ช่วยด้วย
พาลีให้อยู่พาลีให้อยู่พาลีกัน
โอ้ยมันมาเกือบ
เฮ้ยกูมีวิธีหนึ่งอ้า
โอ้ ตอนนั้นเราก็ต้องฆ่า
เฮ้ยป้าเรามี ป้าป้ากูมีแผนหนึ่งเว้ยเขาเรียก
ก็ต้องฆ่า เออรับมีดแทนแทนแทนตรงนั้นเออ
เฮ้ย แล้วล่อมันไป
กระบองเลยกระบองโคตรแรงเลยใช่ปะ
แล้วโอ้
เฮ้ยมันมันติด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 ไอ้เสาว่าเอามาไหนโลมาไหนโลมาไหนมาติดทางเสา
โอ้ พยายามอยู่พยายามอยู่
ติดเสาขึ้นไม่ได้
กูมั่ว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  เฮ้ยกูนอนกูนอน
โล
อ่ะ
เอามา เฮ้ยชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยผีดักหน้าไอ้เหี้ย มันดักหน้ากูโอ้ยด้านหลังโอ้ย double เลยแซนด์วิชโอ้ยใจเย็น
รวยจริงรวยจริงๆครั้งนี้รวยแบบรวยจริงๆที่หายโอ้เอาแล้วเจ๊เจ้าเหรอ
โอ้ โอ้มันจะ take down กูมันจะ take down กู
อืม
ตาหนึ่งตาหนึ่ง โอ้ยมีดมีดอ้า
เออไปมันหมดไปมันหมด
มาหนึ่งเอ้ย
ค่อยๆรอค่อย
เอ้ย มามามาป้าป้าป้าหนึ่งมา รอมาหนึ่ง
ๆมาตัวเดียวก็โอเคหมาบัวได้เออมัน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกูว่าไม่ใช่นะป้ากูว่ากูว่าเราถอยก่อนดีกว่าป้าเข้าที่มืดเข้าที่มืด ให้มันมองไม่เห็นให้มันมองมองให้มันมองไม่เห็น
ที่หาย ก็มันน่าจะมองเห็นอยู่ดีอ่ะ ที่มืดที่มืดเห็นเปล่า อย่าเห็นเลยอย่าเห็นเลยอย่าเห็นเลยเอ้ยไม่เห็น เอ้ย ไม่เห็นว่า
เฮ้ยเอไอฉลาดว่ะ เฮ้ยป้าป้าป้ามาอยู่
ไอ้อาจจะ
กูรู้การทำงานของมันแล้วอย่างกูรู้ไม่ต้องย่องป้าไม่ต้องย่องเดินไปเลยเดินไปเลย เอไอฉลาดดี
ไอ้ไอ้อย่างนี้นะขอว่าคิวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
กูแม่งกูไปมัน
เฮ้ยปืนเหรอ
อาจจะพิษที่ไหน
เฮ้ยเข้าที่มืดเข้าที่มืดเข้าที่มืดเอาไปไปไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาเข้าที่เดียว
เดี๋ยว
เหมือนเราไม่ต่อ
เราก็ต้องหาทางออกไป มึงจะต้องมาลงปะ
ไม่ใช่กูบาเหรอ
ต้องลองต้องลอง
งั้นเดี๋ยวกูบาก่อน
ลองกดแล้วก็มาโอเค ลองดูลองดูอาจจะเป็นโอกาส
มาแล้วกูบา
นั่นนั่นใช่ไหมโอเคนึกว่าใครไม่ไม่ได้กล่าวอะไร ถือกระบาแล้วก็ไปกาอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เออนั่นไงว่าอะไร
อ้าวไม่น่าใช่กูบาดีกว่า
ครับ
ไม่น่าใช่กูบาไม่น่าใช่กูบาเลย
ใช่ตะกี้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 กระบาแล้วก็เปิดเปิดกดไม่ได้กดได้
อ๋อนี่เฮ้ย